คดีน้องชมพู่กรณีตำรวจสภ.กกตูมจังหวัดมุกดาหารพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนลงพื้นที่สอบปากคำชาวบ้านกกอกเพิ่มเติมเพื่อเตรียมสรุปสำนวนในคดีน้องชมพู่ ตามกรอบระยะเวลาที่ระบุไว้โดยมีรายงานด้วยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่และเกี่ยวข้องกับรถแบ็คโฮอาทิเช่นนายชาญและนางสมควรหลับโพ ตากับยายของน้องชมพู่นายเสริมและนางจุไลพรน้าสาวกับน้าเขยของน้องชมพู่นางแตงโมนามสมมุติชาวบ้านกกอกนางองุ่นนามสมมุติชาวบ้านกกอกแม่น้องอาชิเจ้าของรถแบ็คโฮนางส้มโอนามสมมุติชาวบ้านกกตูมและพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดภูผาแอกทีมข่าวได้เดินทางไปพบกับพระอาจารย์บุญมาหรือพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดภูผาแอกในฐานะพยานในคดีน้องชมพู่ซึ่งทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าสอบปากคำเพิ่มเติมใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงก่อนที่จะให้เซ็นเอกสารคำให้การ พระอาจารย์บุญมาบอกกับทีมข่าวว่าตำรวจสภ.กกตูมเดินทางมาหาช่วงเวลาประมาณ 8:30 น.เพื่อรอเวลาให้ถึง 9 นาฬิกา โดยได้มีการทดสอบจับเวลาจริง ของนาฬิกาดิจิตอลสีเขียวที่ติดอยู่ฝาผนัง และนาฬิกาเข็มที่อยู่ใกล้กับพระพุทธรูปเพราะเป็นหลักฐานเรื่องเวลาที่ระบุได้อย่างชัดเจน ในวันที่พระกำลังฉันเช้า 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาก่อนที่นายชัยพลหรือลุงพลจะขับรถมาถึงที่วัดซึ่งเวลาประมาณ 10 นาฬิกาพระฉันเช้าเสร็จ ได้ลงไปเก็บบาตรพระและถ้วยชามที่โรงครัวตอนนั้นลุงพลยังไม่มาถึงวัดกระทั่ง 10:10 น.ลุงพลถึงจะมารับพระครูบารัตน์ พระอาจารย์บุญมาบอกทีว่า ตอนที่ตำรวจได้มีการสอบปากคำได้ให้ยืนยันเกี่ยวกับไทม์ไลน์ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับครั้งแรกที่เคยให้ข้อมูลกับตำรวจ ประกอบกับเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับ ที่เข้าเครื่องจับเท็จไม่มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลไม่มีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลา หลังจากที่มีการยืนยัน ไปตามการให้ปากคำครั้งแรก ก็ได้มีการเซ็นเอกสารยืนยันคำให้การครั้งนี้ โดยถือว่าเป็นครั้งที่3แต่อาตมาก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีเหตุผลอะไรถึงต้องการให้มีการสอบปากคำซ้ำใช้คำถามเดิมแต่เมื่อตำรวจถามกี่ครั้งก็ยังเป็นข้อมูลชุดเดิม และหากจะเข้ามาสอบปากคำเป็นครั้งที่4อาตมาก็พร้อมจะให้ปากคำเหมือนเดิม เมื่อทีมข่าวย้อนบทสัมภาษณ์ลุงพลในวันที่ 8 กรกฎาคม 63 ที่ผ่านมา ลุงพลให้สัมภาษณ์ว่าผมเชื่อว่าพระอาจารย์บุญมาท่านอาจจะจำวันเวลาที่ท่านได้รับข่าวว่าเด็กหายมันคือวันที่เท่าไหร่เวลาไหนซึ่งผมยังยืนยันว่าวันที่ไปรับพระและคนอื่นๆที่ไปด้วยในวันนั้นไม่มีใครรู้เรื่องน้องชมพู่หายตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันมารู้ตอนที่ลงจากวัดแล้วพระอาจารย์บุญมาให้สัมภาษณ์อีกว่าส่วนกรณีที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าน้องชมพู่สามารถเดินขึ้นเขาไปเสียชีวิตเองได้นั้นพระอาจารย์บุญมาบอกว่าส่วนตัวมีความเห็นว่าน้องชมพู่สามารถเดินขึ้นไปเองได้เพราะมีเส้นทางที่สามารถลัดเลาะได้เพราะลักษณะเขาภูเหล็กไฟมีทั้งจุดที่ชันและไม่ลาดชันดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงว่าน้องชมพู่จะสามารถเดินไปเองกรณีรถแบ็คโฮหลักฐานที่พบบนเขาตนไม่ได้เห็นและไม่ได้อยู่ในสถานที่เกิดเหตุ จึงขอไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักฐานชิ้นดังกล่าว คดีน้องชมพู่อัจฉริยะเผยหมายจับคดีน้องชมพู่เลื่อนออกเดือนเมษายืนยันคนร้ายยังเป็นคนเดิม อัจฉริยะเผยหมายจับคดีน้องชมพู่ไม่ออก 15 กุมภาพันธ์นี้แล้วแต่เลื่อนไปเมษายนเหตุข้อสอบรั่วมีช่องโหว่แต่ยืนยันคนร้ายยังเป็นคนเดิม คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่า จากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตาหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่จะออกภายใน 15 กุมภาพันธ์นี้แต่เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่างซึ่งตนพูดไม่ได้ทำให้การขอหมายจับของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนไปออกประมาณเดือนเมษายน 64 ยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อนเพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่างแม้จะสมบูรณ์แล้วแต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่พอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในคดีได้ และหากมีการขอศาลออกหมายจับไปคดีขึ้นสู่ชั้นศาล แล้วศาลยกฟ้องก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะก็จะทำให้เสียหายกันไปหมดดังนั้นจึงต้องหาลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่ต้องเอาให้อยู่แม้จะช้าหน่อย แต่ให้หลักฐานแน่นกว่าเดิมจะดีกว่า แต่ยังย้ำว่า ผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ยังคงเป็นคนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง โดยตนเองจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกับชุดทำงานยอมรับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่หลังจากนี้อาจจะยากขึ้น แต่ก็มั่นใจว่าไม่เกินความสามารถของเจ้าหน้าที่ คุณอัจฉริยะยังกล่าวด้วยว่า กรณีที่ได้ไปร้องปทศ.ขอให้มีการโอนคดีรุกป่าสงวนจากสภ.กกตูมมาที่ส่วนกลาง เนื่องจากพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมมีจำนวนน้อย และคดีมีเกี่ยวข้องถึง 20 คน หากโอนสำนวนมาที่ปทศ.จะทำให้การทำงานเร็วขึ้น เพราะมีผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์อะไรครบมากกว่า พิรุธคดีน้องชมพู่ พ่อแบมพยานคดีน้องชมพู่หวั่นใจหลังเข้าเครื่องจับเท็จ ยันเห็นลุงพลวันชมพู่หาย พ่อแบมพยานคดีน้องชมพู่หวั่นใจหลังเข้าเครื่องจับเท็จ กลัวคนร้ายทำรุนแรงกับครอบครัว ยืนยันวันชมพู่หาย เห็นลุงพลกรีดยางมั่นใจตำรวจจับคนร้ายได้ นายวัชรินทร์คงแก่นเท้าหรือพ่อแบมเปิดเผย พร้อมกับพาไปชี้จุดที่พบลุงพลหลังจากที่เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 จังหวัดปทุมธานีเมื่อ 20 มกราคมที่ผ่านมา ว่ามีความรู้สึกกังวลในเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัว จากการให้ปากคำแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้สอบสวนไปแล้ว ก็เกรงว่าสิ่งที่พูดออกไปจะเกิดอะไรขึ้นกับตนและครอบครัวหรือไม่ เนื่องจากไม่รู้ว่าคนร้ายที่ทำน้องชมพู่เสียชีวิตเป็นใครอยู่ที่ไหน ซึ่งเมื่อได้ตอบข้อซักถามกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้ว และหากคนร้ายทราบข่าวจะกลับมาทำร้ายตนหรือคนในครอบครัวหรือไม่ แม้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาคอยดูแลความปลอดภัยให้อยู่ ส่วนก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาพูดว่าเห็นลุงพลกำลังกรีดยางอยู่ที่สวนยางในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปนั้น ในวันที่เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จก็ยังคงให้การยืนยันเป็นข้อเท็จจริงเช่นเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังได้สอบถามในประเด็นอื่นด้วยนอกจากประเด็นที่พบเห็นลุงพลในสวนยาง และจากการที่ได้เดินทางไปเข้าเครื่องจับเท็จในครั้งนี้ ทั้งยังถูกสอบสวนในเรื่องต่างๆอีกมากมาย ร่วมกับพยานหลายคน เมื่อได้สัมผัสได้พบเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆแล้ว มีความเชื่อมั่นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับคนร้ายและปิดคดีน้องชมพู่ได้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ กรณีความคืบหน้าหลังจากที่คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดในข้อหาการโฆษณาเกินจริง ตามพรบอาหารและยา หลังจากที่ลุงพลและกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์สดขายชายี่ห้อหนึ่ง เกินจริง ระบุสรรพคุณรักษาโรคได้นั้น ล่าสุดทีมข่าวเดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านนายชัยพลวิภาหรือลุงพล พบว่า เจ้าตัวยังคงทำกิจกรรมร่วมกันกับยูทูบเบอร์อยู่บริเวณหน้าบ้านไลฟ์สดทำเนื้อหาลงช่อง YouTube ของตัวเองซึ่งมีลุงพลยืนอยู่ตรงกลาง และมีกลุ่มยูทูบเบอร์ยืนล้อมรอบ และลุงพลนั้นก็ไม่ได้มีกำหนดการว่าจะเดินทางออกไปไหนและยังไม่มีทีท่าว่าจะพากลุ่มยูทูบเบอร์ไปทำกิจกรรมนอกหมู่บ้าน จากนั้นทีมข่าวสังเกตเห็นว่าบริเวณหน้าบ้านของลุงพล ยังคงมีป้ายแบรนด์สินค้าติดอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้มีการปลดออกหรือย้ายไปติดตั้งจุดอื่นซึ่งบริเวณหน้าบ้านมีการติดตั้งป้ายแนวตั้งปรากฏรูปของ ลุงพลใส่เสื้อสีดำพร้อมกับแบรนด์ชา ติดตั้งอยู่จำนวน2ป้ายซึ่งก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมไม่ได้มีการเคลื่อนย้ายหรือปลดออกขณะที่ศาลาไม้ที่อยู่ข้างกับปู่พญานาคปาริจิตตะ ยังมีป้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้า2ผืน ติดตั้งเอาไว้อยู่เหมือนเดิมก็ยัง ไม่ได้มีการปลดออกหรือย้ายตำแหน่งแต่อย่างใด ขณะเดียวกันทีมข่าวสังเกตว่ากลุ่มยูทูบเบอร์ที่ล้อมรอบตัวลุงพลในวันนี้ส่วนใหญ่ใส่เสื้อผ้าธรรมดาไม่มีใครใส่เสื้อโฆษณาแบรนด์ชาเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ เพราะส่วนใหญ่จะสวมใส่ เพื่อโปรโมทออกช่องของตัวเอง และให้ช่องอื่นๆถ่ายติด แต่สังเกตว่าวันนี้ด้วยกระแสที่นายอัจฉริยะไปร้องเรียนทำให้ทุกคนไม่สวมใส่เสื้อดังกล่าวหรืออาจเป็นเพราะว่า มีจำนวน จำกัดเพราะใส่ซ้ำมาหลายวันจึงไม่ได้มีการสวมใส่ในวันนี้ก็ได้ ทั้งนี้ป้ายโปรโมทชาเดิมที่เคยติดตั้งอยู่บริเวณโซฟาสีเขียวในบ้านของลุงพล และบริเวณผนังใกล้กับหน้าต่างแต่ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าถูกดึงออกแล้วหรือไม่เพราะระยะหลังนั้นลุงพลไม่ได้เปิดบ้านต้อนรับใครมีเฉพาะพรรคพวกหรือกลุ่มคนที่รู้จักกันเท่านั้นที่อนุญาตให้เข้าไปในบ้านได้ ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่า เมื่อ 13 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.กกตูมเดินทางนำหมายเรียกที่ทนายสมเกียรติได้ลงบันทึกประจำวัน ให้ขอเลื่อนให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนในคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวและพยายามชิงทรัพย์โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำหมายเรียกใหม่มามอบให้กับลุงพล เพื่อนัดหมายวันเวลาเข้าพบกับพนักงานสอบสวน ในวันที่ 1 มีนาคม 64 ตามที่ได้เลื่อนวันนัดหมายเอาไว้